นี่แหละ ถ้าเราทัศนศึกษา ไอ้ภายกายในกาย มันจะรู้เป็นอย่างนี้ เมื่อเห็นเช่นนี้ก็ระลึกเข้าไปอีกว่า คนเรานี้ก็แปลกกันนะ จะไม่ควรยึดมั่น ไม่ควรถือมั่นนะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า ไอ้การเกิดแก่เจ็บตาย ลักษณะนี้เสมอเสมอกันทั้งนั้น ท่านจึงให้โอวาทพวกเราท่านทั้งหลายว่า เมื่อญาติพี่น้องอันเดียวกัน เรามาด้วยกัน ไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันนี้ เป็นญาติ ญาติคือความเกิด ญาติคือความแก่ ญาติคือความเจ็บ ญาติคือความตาย อันนี้ท่านเรียกว่า เป็นญาติกันทั้งนั้นแหละ นี่มันญาติกัน มันเหมือนกันอย่างนี้ ไอ้คนเราที่ไม่รู้สึกก็เลยไม่เหมือนกัน ไอ้คนนั้นมันเป็นอย่างนี้ ไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงมารวมยอดเลยว่าเหมือนกัน เกิดมาก็เหมือนกัน แก่มาก็เหมือนกัน เจ็บมาก็เหมือนกัน ตายก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรจะไม่เหมือนเลย มันเหมือนกันทั้งนั้น มิฉะนั้นพวกเรา ถ้าเรามองดูกายแล้ว ก็ให้มองดูกายในกาย ว่ามันมีอะไรบ้าง มันเหมือนกันที่ตรงไหน มันแปลกกันที่ตรงไหน ถ้าเราเห็นธรรมะอย่างนี้สม่ำเสมอแล้ว เป็นต้นนะ ราคะโทสะโมหะ มันก็เพลาลงไป มันเหมือนกัน มนุษย์ล่ะ มันเหมือนกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นท่านจึงจัดเป็นญาติ ญาติคือความเกิด เกิดก็เหมือนกัน แก่มา ญาติคือความแก่เหมือนกัน ญาติคือความเจ็บ มันก็เจ็บเหมือนกัน ญาติคือความตาย ทุกคนมันต้องตายเหมือนกันอย่างนี้ มิฉะนั้น เราไปคิดแยกซะ เราไปคิดแยกซะ เพราะว่าเราไม่รู้จักความเป็นจริง เพราะอะไร เราไปทัศนาจร ก็ไปดูแล้ว ก็ไปเที่ยวไปดูเฉยๆ ไม่ใช่ทัศนศึกษา ถ้าทัศนศึกษาแล้ว ก็ปนกันไปด้วยกับทัศนาจร ทัศนาจร ทัศนะ ท่านว่าการดูแล จาระท่านว่าเที่ยวไป ไม่ต้องทิ้งมัน เมื่อเราเดินไป เราต้องพิจารณาเรื่อยๆไป ทัศนศึกษา อันนี้ที่บ้านเรามีไหม อันนี้ที่เมืองเรามีไหม ไอ้คำพูดเช่นนี้เราเคยได้ยินบ่อยไหม หรือเพิ่งได้ยินวันนี้อย่างนี้เป็นต้น เราควรจะพิจารณา อย่างทัศนศึกษา ก็มาจากกรุงเทพอย่างนี้ ก็ไปหาอาจารย์ฟั่น ไปโน่น ไปนี่มาแหละ ทัศนะโลกรอบนอกนี้ มาถึงวัดป่าพงก็ทัศนามาเรื่อยแหละ แต่นี่ไปมาถึงเนี่ย ทัศนศึกษา ไปเที่ยวดูในกายของเรา ให้รู้จักกายของเรา ให้รู้จักกาย ให้รู้เจ้าของอยู่ในกายของเรา ว่ามีอะไรไหม ให้เรารู้จักเช่นนี้ เมื่อได้เห็นเช่นนี้ เราจะรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อรู้ธรรมะ เราจะปฏิบัติธรรมะ เมื่อปฏิบัติธรรมะ เราจะเห็นธรรมะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริง เป็นญาติจริง ญาติความเกิดจริง ญาติความแก่จริง ญาติความเจ็บความตาย มันเป็นจริงอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเราเห็นฉันนั้นนี่เป็นต้น ก็พยายามปฏิบัติธรรมะให้เป็นธรรม ให้เป็นธรรม ให้เรามันเหมือนกับเขา ให้เขาเหมือนกับเรา เหมือนกันทั้งนั้น เห็นพ่อคนอื่น เราก็เรียกว่า พ่อเรา เห็นแม่คนอื่น เราก็เรียกว่า แม่เรา เห็นของเขา ก็เรียกว่าของเรา ของด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เหมือนกันเท่านั้นแหละ ถ้าเห็นเป็นอันเดียวก็เช่นนี้ เราก็รู้จักธรรมะ เราก็เป็นธรรม เป็นเอโกธัมโม ธรรมมีอันเดียวเท่านี้ คนก็คือมีคนคนเดียวเท่านี้ ไม่มีคนหลายคน ธรรมะก็คือมีธรรมอันเดียวเท่านี้ ไม่มีธรรมหลายอย่างเช่นนี้ ไอ้ความเห็นของมนุษย์ทั้งหลาย มันมารวมกันเช่นนี้แล้วเป็นต้น มันก็สามัคคีกัน สามัคคีความรัก สามัคคีความเมตตาอารีซึ่งกันและกัน ความสามัคคีอันนี้ มันพร้อมกันแล้วเป็นต้น มันก็ยกอะไรขึ้นมา ยกคุณงามความดีขึ้นมาสู่ใจมนุษย์ได้ทั้งนั้นแหละ เหมือนเราไปยกท่อนไม้อะไรเป็นต้น เรามีคนสัก20-30 คน ถ้าไม่สามัคคีกัน ยกขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าพร้อมกัน สามัคคีกัน ก็ยกขึ้นประเดี๋ยวเดียวได้ทั้งนั้น ไอ้ของหนักมันก็เบา ของยาวมันก็สั้นเป็นต้น ก็ง่ายขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น เพราะพวกเราทั้งหลาย เมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนี้แล้ว ตั้งใจเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ถ้าเราไปทัศนศึกษา เราจะอยู่อย่างนี้ เมื่อเรารู้จักอย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็สบาย ไม่มีอะไรเป็นพิษ ไม่มีอะไรเป็นภัย เพราะอะไร เพราะเปลี่ยนความเห็นเท่านั้นแหละ ไอ้ความเห็นนี้เป็นสัมมามัค เป็นมิจฉามัค ไอ้ความเห็นผิดนี่ เป็นมิจฉาซึ่งเกิดขึ้นมาภายในจิตของเรานี่เอง ไอ้โทษทั้งหลายทั้งปวง ที่มันจะมีมากเกิดขึ้นมานั้น จะเป็นโทษอย่างร้ายแรงกว่ามิจฉาทิฏฐิแล้วไม่มี ไอ้ความเห็นผิดพาให้คนต่ำช้าเลวทราม พาให้คนประพฤติไม่ดีไม่งาม ตลอดประเทศชาติจะล่มจมไป ก็เพราะความเห็นผิดนี่เอง พระพุทธเจ้าท่านจึงให้ความเห็นผิดนี้ คือเทวทัต ท่านมองหาความดีของเทวทัต แต่น้อย ปลายเส้นขน จะมาดีก็ยังไม่ได้เลย ความบริสุทธิ์นั้น ท่านเรียกว่า ไอ้ความผิดนั่นแหละ เป็นต้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้ว ความทุกข์ยาก ความลำบาก ความร้อนรนกระวนกระวายทุกประการมันพร้อม มันเกิดขึ้นมาเลย ท่านจึงว่ามันเลวที่สุด มันผิดที่สุด เพราะความเห็นผิด เป็นมิจฉามรรค เป็นต้น อันนี้ส่วนหนึ่ง เป็นส่วนที่เราไม่ควรจะศึกษา หรือว่าเราศึกษา เราปัดทิ้งมันไป นี่เรียกว่าละ ไปปฏิบัติละ สัมมาทิฏฐินี่ คือความสามัคคี ความเห็นชอบ เห็นว่ามนุษย์เราทั้งหลาย มันเหมือนกัน เป็นคนแก่ คนเจ็บ คนตายเหมือนกัน ใครๆก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ มีเกิดเบื้องต้น มีแปลท่ามกลาง มีแปลท่ามกลางที่สุดมันก็ดับไป เป็นอย่างนี้ทุกๆท่านทุกๆคน ถ้ามาเห็นเช่นนี้ มันก็เรียกว่า คนเราก็เหมือนกันเท่านั้นแหละ อยู่ไปเท่านั้น เหมือนกันทั้งนั้น ไม่แปลกอะไรกัน ถ้าไม่แปลกกันก็เข้าชิดกัน เข้าใกล้กัน เป็นญาติกัน เป็นมิตรกัน คือเป็นคนคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าความเห็นเราเป็นเช่นนี้ เราก็เป็นธรรม ไปที่ไหนก็เป็นธรรม นั่งอยู่ก็เป็นธรรม เดินไปก็เป็นธรรม ตามองเห็นก็เป็นธรรม หูฟังเสียงก็เป็นธรรม จมูกดมกลิ่นก็เป็นธรรม ลิ้นลิ้มรสก็เป็นธรรม มันเป็นซะอย่างนี้ เมื่อเราเห็นเช่นนี้เรียกว่า เราเข้าไปเห็นธรรมะ เมื่อเห็นธรรมะ เราก็เห็นพระพุทธเจ้า เราใกล้พระพุทธเจ้า ถ้าเราใกล้ธรรมะ เราก็ใกล้พระพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นธรรมะ เราก็เห็นพระพุทธเจ้า ทำไม ก็พระพุทธเจ้าก็คือธรรมะนั่นแหละ พูดเรื่องจริงๆแหละ ก็คือธรรมะ ธรรมะก็เหมือนกับพระพุทธเจ้า นั่นเอง สิทธัตถราชกุมาร แต่อย่างท่านไม่บรรลุธรรมะ คือคำสอนเหล่านี้ ท่านก็เป็นคนธรรมดา ถ้าท่านเห็นธรรมะอันนี้ ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้า ก็แสดงว่า บ่อเกิดของพระพุทธเจ้าคือธรรมะ ถ้าเรารู้จักธรรมะเป็นต้น ก็รู้จักพระพุทธเจ้า เราเข้าใกล้ธรรมะ ก็ใกล้พระพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นธรรมะ เราก็เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังอยู่ มิใช่ว่าท่านหนีไปแล้ว ท่านยังอยู่ ทุกวันนี้ท่านก็ยังคอยจะโปรดสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่มีความเข้าใจประพฤติปฏิบัติตามเป็นต้น ก็เพราะว่าสิ่งที่ผิดมันมีอยู่แล้ว สิ่งที่ถูกมีอยู่แล้วเป็นต้น ถ้าทำผิดมันก็ผิด ถ้าทำถูกมันก็ถูก เป็นเช่นนั้น เพราะความจริงมันมีอยู่ นี่คือสัจธรรม สัจธรรมนี้ทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้า สัจธรรมนี้ทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ มนุษย์ให้เป็นเทวดา ทำให้เทวดาเป็นพระ เป็นต้น ก็เพราะสัจธรรมนี้ มิฉะนั้นกำเนิดที่จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า พระบรมครูของเราเกิดมาจากธรรมะ เพราะท่านบรรลุซึ่งธรรมะ เห็นธรรมะ แล้วก็เป็นธรรมะ นี่ก็เพราะท่านเป็นผู้ทัศนาจร ทัศนาจรไม่ใช่ดูไปเฉยๆ ไม่ใช่ดูเที่ยวเฉยๆ แต่มีทัศนศึกษา ก็ดูไปด้วย ศึกษาว่าอันนี้มันเป็นยังไง อันนั้นมันเป็นยังไง รู้จักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็มาวางเห็นว่า เรื่องทั้งหมดนี้ มันก็เรื่องอนิจจังนั่นเองแหละ เรื่องทุกขัง เรื่องอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาทั้งนั้นแหละ เมื่อท่านเห็นชัดลงไปแล้วเป็นต้น ท่านก็เห็นอนิจจัง เห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยง ท่านเห็นของไม่เที่ยงก็คือ ท่านเห็นของเที่ยงนั่นเอง เห็นของไม่จริงจัง ก็คือได้เห็นของจริงจังนั่นเอง เพราะปัญญาของท่าน ฉะนั้น วันนี้ที่มาพบกับญาติโยมชาวพระนคร ที่มาทัศนาจร มาให้มันปะปนขึ้นไป มาเที่ยวนี้ให้มันได้อะไรไปในใจของเราสิ ก็มาหลายหนแล้วนะ ให้ได้อะไรส่วนใดส่วนหนึ่งไปในใจของเจ้าของ ให้เป็นที่มั่น ให้เป็นที่พอใจของตัวเรา เราไม่ต้องขาดทุน เมื่อเราจากสถานที่บ้านเกิดเมืองนอนเรามา หลายชั่วโมงเหมือนกัน ทิ้งภาระการงานบ้านช่องมาแล้ว หาโอกาสฟังธรรมะ และมาทัศนาจรและทัศนศึกษา ให้มันเกิดบุญ ให้มันเกิดกุศล ให้มันอยู่อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นวันนี้ขอด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาพวกท่านทั้งหลาย เดินทางไปให้สะดวก อย่ามีอุปสรรคขัดข้องในระหว่างกลางทางออกจากนี้ ให้ถึงจุดที่ประสงค์ ผลที่สุดถึงบ้านถึงช่อง ด้วยความสวัสดี โดยอำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยอย่างล้นพ้น อันนี้ขอความสุข ความเจริญ จงมีแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ